สวัสดีครับ A-SOUND SHOP อีกแล้วนะครับคันนี้ไม่จัด4อันนี้เพิ่มเป็น5รายการครับเพิ่มเติมมาอย่างหนึ่งก็คือมีตัวล็อกฝาท้ายของแท้เบิกศูนย์นะครับผม ล็อกฝาท้ายกันไฟท้ายหายนะครับ ตัวนี้นะครับ มีกุญแจมาตรงรุ่นเลยนะครับผม ก็เหมือนเดิมชุดแรกก็จะเป็นพุทสตาร์ทตรงรุ่นก่อนนะครับ1ชุดนะครับพร้อมรีโมทสตาร์ทนะครับเพิ่มเติมรายการ2มือเปิดของแท้ครับไอ้นี่เป็นของเดิมนะครับ ไม่มีปุ่มกดนะครับผมรายการที่3ครับตัวแผงคอนะครับ กับตัวย้ายรูนะครับ ของเดิมจะไม่มีรูส่วนนี้ของเดิมจะมีรูครับแล้วก็ใส่เป็นแบบไม่มีรูครับแล้วก็รายการที่4ตัวปุ่มแท้นะครับ turn เอาปุ่มของแท้เบิกศูนย์เลยนะครับแล้วก็ รายการที่5ครับตัวล็อกฝาท้ายครับตรงรุ่น2020 22 23นะครับผมโอเค ป้ายแดงครับผมอีกแล้วนะครับส่งงานครับแต่คันนี้ไม่ใช่4รายการครับคันนี้5รายการนะครับผมนี่ของเบิกศูนย์ด้วยนะครับนี่เป็นกุญแจเดิมลูกค้านะครับแล้วนี่เป็นตัวรีโมทใหม่ที่ได้หลังจากการติดตั้งนะครับผม มีอะไรบ้างนะครับ มีชุดพุชสตาร์ทก่อนนะครับ1ชุดนะครับผมพร้อมรีโมทสตาร์ทนะครับสตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมตัวคอนโซล2ชิ้นคือชิ้นนี้นะครับของเดิมจะไม่มีรูครับ เปลี่ยนชิ้นนี้ใส่ปุ่มสตาร์ทของแท้นะครับแล้วก็ปิดรูด้านนี้นะครับผมรายการที่3ปุ่มของแท้เบิกใหม่นะครับผม แล้วก็มีตัวมือเปิดซ้ายขวาของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวฝาท้าย ฝาท้ายจะเป็นล็อกฝาท้ายของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับผมพร้อมกุญแจใหม่แบบนี้เลยนะครับ นี่ล็อกเห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวหักครับแล้วก็ไม่ต้องเดินสายไฟรถไม่ต้องเจาะรถไม่ต้องเจาะมือเปิดเดิมให้เสียของครับเปลี่ยนของแท้ตรงรุ่นครับ เปิดนะครับ นี่เปิดนะครับ ล็อก นี่นะครับล็อกนะครับล็อกเป็นล็อกฝาท้ายตรงรุ่นนะครับผม ของแท้เลยนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดนะครับใช้งานจริง รถแบบป้ายแดงนะครับนี่ล็อกรถนะครับใช้งานจริงนะครับ กดล็อก นี่นะครับผม แล้วก็สตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับตัวนี้สตาร์ทนอกรถได้ครับ ดับเครื่องผ่านรีโมทได้นะครับ นี่ครับ สวยงามครับนี่ก็สตาร์ทผ่านรีโมทครับขับรถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ผ่านปุ่มสตาร์ทนะครับ ดับเครื่องครับเหยียบเบรกหรือไม่เหยียบเบรกก็ได้ครับเหมือนเดิมเหยียบเบรกกด1ครั้งครับดับได้เลยครับ จะเปิดวิทยุครับไม่ต้องสตาร์ทเครื่องคือกดแค่ครั้งเดียวนะครับวิทยุติดไฟกล้องติดนะครับใช้งานได้ในระบบ ACC นะครับ กดอีก1ครั้งนะครับก็จะเป็นไฟ on นะครับ ถ้าไม่สตาร์ทเรากดดับหรือจะสตาร์ทให้เรากดเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มหนึ่งที นี่ครับเครื่องติดเลยนะครับผม สวยงามครับก็เป็นชุดที่ขายดีมากครับ มีติดตั้งทุกวันครับคันนี้ก็ประมาณคันที่4ครับสำหรับวันนี้นะ แล้วก็ช่วงเช้าจะเป็นพวก Ford พวก มี Honda มีอะไรเข้ามาติดตั้งครับ นี่ก็ ดับเครื่องแบบไม่ต้องเหยียบเบรกก็ ทำได้ครับก็คือกด2ครั้งแช่เข้าไปนะครับ ปุ่มสตาร์ทเป็นของแท้นะครับผมติดตั้งคันนี้ทุกจุดเป็น Y socket ปลั๊กตรงรุ่นครับไม่มีการต่อสายไฟครับเสียบปลั๊ก 100% นะครับผมทุกจุดเลยครับประกันรถไม่ขาดแน่นอน คันนี้ก็ป้ายแดงครับลูกค้ามาจากกรุงเทพเลยครับ ไม่แน่ใจว่าวิ่งกี่กิโล เนี่ย นี่ดีกว่าครับ300กว่าโลไหมครับ น่าจะเพิ่งออกมาแล้วก็มาจัดเลยนะครับนี่ผม กดดูยังไงอ่ะ ปึ๊บ นะครับ ไม่แน่ใจครับว่ากดดูแบบไหนนะครับตัววิ่งกี่กิโลครับ แล้วก็ไปดูตัวฟังก์ชันเมื่อเปิดประตูด้านซ้ายกันบ้างครับก็ใช้งานจริงเหมือนกันครับทั้งคู่เลย ป้ายแดงครับหอมๆเลยครับลูกค้าเพิ่งออกมา นี่ ล็อกรถนะครับกดล็อก นี่นะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็สามารถ ล็อกรถโดยที่เครื่องติดอยู่นะครับสามารถเข้าห้องน้ำเข้าปั๊มน้ำมันโดยที่เครื่องไม่ต้องดับนะครับนี่สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ พอสตาร์ทเครื่องแล้วครับตัวนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับ ตัดการทำงานครับกันขโมยได้เลยครับตัวนี้ใช้งานไม่ได้แล้ว ล็อกรถ เข้าห้องน้ำทำตัวได้กลับมาเปิดประตูนะครับกดปลดล็อกได้ครับ โดยที่เครื่องไม่ต้องดับนะครับ เหลืออย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองให้ดูอย่างหนึ่ง ตัวมือเปิดนะครับ ตัวนี้ครับปลดล็อกแล้วนะครับตอนนี้รถล็อกใช่ไหมครับ เราสตาร์ทผ่านรีโมทนะครับ รถยังล็อกอยู่นะครับตัวนี้ฟังอย่าง สตาร์ทไปรีโมทเครื่องติดแล้วนะครับ รถยังล็อกอยู่ปกตินะครับ ครั้งแรกครับถ้าเราสตาร์ทผ่านรีโมทแล้วยังไม่ขึ้นรถครับไฟจะติดนะครับกระพริบว่ารถสตาร์ทเครื่องแล้วครับแต่ว่ารถยังล็อกอยู่ตัวนี้จะกดได้ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับก็คือครั้งแรกนะครับที่ยังไม่ได้ขึ้นรถนะครับกดปุ๊บ ปลดล็อกนะครับขึ้นรถได้นะครับแต่หลังจากที่ปลดล็อกเข้าไปแล้วนะครับ จะไม่สามารถกดได้แล้วล็อกไม่ได้นะครับนี่ล็อกไม่ได้ หรือว่ากดผ่านรีโมท กดผ่านรีโมทล็อกนะครับ เราจะปลดล็อกครับไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นการตัดทำการทำงานนะครับหลังจากสตาร์ทเครื่องรถแล้วนะครับกันขโมยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับส่งงานครับกับ D-Max 23 เลยครับป้ายแดงครับผมสนใจก็สอบถามได้นะครับ